สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบันทึกเด็กวัดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการ unbox นะครับ กล่องพัสดุนะครับ เคสใสของ iPhone 14 นะครับ Pro นะครับ iPhone 14 Pro นั่นแหละครับ สีม่วงนะครับ ก็ ผมได้ทำการสั่งไปในเว็บไซต์ของ Apple Store นะครับ ก็สั่งไปวันที่ 7 ตุลานะครับ แล้วก็มาส่งวันนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ วันที่ 8 ตุลานะครับ ถือว่าจะส่งได้ไวมากเลยนะครับ นี่ครับคือกล่องพัสดุนะครับ เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูกันนะครับ ว่าเคสนี้มันจะ แจ่มแค่ไหนนะครับ ราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะอธิบายในคลิปนี้เลยครับ โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาทำการ unbox กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะใช้คัตเตอร์นะต้องกรีดระวังหน่อยนะครับ โดนมาแล้วมันจะเสียหายเอา นะครับแกะมาเลยนี่นะครับ นี่ครับข้างในนะครับ นี่ ครับห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ห่อมาครับนี่ครับเป็นเคสนะครับ แกะกล่องมา นี่นะครับ ตัวเคสจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เราแกะออกมาเลยก่อนนะครับ นี่ครับห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ป้องกันการกระแทกนะครับ นี่ครับเป็นเคส นะครับ เคสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะภายในให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแกะข้างในให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นเคสใสนะครับ iPhone 14 เคสใสของ iPhone 14 Pro นะครับ พร้อม MagSafe นะครับ เว้ย นะครับ เราต้องแกะลืมไปนะครับ ลืมบอกแกะตรงนี้ก่อนนะครับ ดึงแกะออกไป นะครับ แล้วก็จะเปิดตรงนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ คือข้างในก็จะเปิดข้างในนะครับ ผมลืมไปว่ามุมกล้องไม่เหมือนกัน นี่ครับ แกะออกมาครับ แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้โห สวยมาก นะครับ นี่ครับ นี่เจ้าเคสใสนะ เพราะ MagSafe นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่วางชาร์จนั่นแหละครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาของเคสใสอันนี้เลยนะ จะอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ ก็เกือบก็ตีเป็น 2,000 นะครับ แต่ตอนนี้มันจะมีโปรโมชั่นคือลดราคาอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็นี่ครับ iPhone 14 Pro นะครับ ของ iPhone 14 Pro นะครับ ก็มันใสมากเลยนะ สวย ผมแนะนำให้ซื้อมาใช้นะ เพราะว่ามันเนี่ยโดยส่วนมากนะครับ คนจะซื้อสีม่วงกันนะ ก็แบบสีมันสวยนะครับ ก็ให้ซื้อเคสใสมาใส่ไว้มันจะดูดีกว่านะครับ เพราะว่าสีมันสวยอยู่แล้วนะครับ เราก็โชว์สีไปเลยครับว่ามันเป็นของใหม่นะครับ เราซื้อเคสใสมาใส่ปั๊บเนี้ย เราจะให้โชว์ให้คนอื่นเห็นไปเลยนะครับ ว่าสีมันสวยอะไรเงี้ยนะครับ แบบเรามี iPhone 14 Pro นะเป็นสีม่วงเงี้ย เขาจะรู้นะครับว่าเราใช้ iPhone 14 แบบคุณไปซื้อแบบเขาเรียกว่าไงอะไปซื้อแบบมีลายตัวการ์ตูนอะไรมาความเท่อย่างเงี้ยปุ๊บเราใส่ปิดไปปุ๊บข้างหลังมันไม่เห็นเป็นแบบ iPhone 14 Pro อะครับ เราก็จะแบบ เฮ้ย คนที่ดูก็จะดูไม่ออกนะครับว่าเราใช้ iPhone 14 Pro หรือเปล่า แต่มันเรื่องนั้นมันก็ไม่สำคัญหรอกนะครับ มันก็อยู่ที่คนนะว่าความชอบของเราไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ผมคิดว่าเคสใสเนี่ยมันก็สวยไปอีกแบบนะ มันก็แบบดูดีไปอีกแบบหนึ่งก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องจริงมาลองใส่ดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะแบบสวยขนาดไหนเราจะมาใส่ดูเลยนะครับ นี่ครับนี่คือตัวเครื่องนะครับ iPhone 14 Pro นะครับ ก็กล่องใหญ่เลยนะ ก็วิธีการใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูกันนะครับ ก็นี่นะครับเป็นตัวเครื่องจริงๆเลยนะครับ เราก็จะใส่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ดูเลย นะครับ นี่มันโคตรสวยอันนี้อะไรเนี่ย นี่นะครับ ก็ถ้าใส่ไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะโชว์สีของเครื่องด้านหลังนะครับ ข้างหลังก็เป็นสีม่วงนะครับเพราะตัวนี้เป็นสีม่วงไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นเป็นสีม่วงหรือเปล่านะครับ แต่แบบ ผมเอารวมๆแล้วมันก็สวยนะครับ โดยเป็นเคสใสอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นเคสเก่านะครับ มันจะออกเทาๆ ส่วนตัวนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นประมาณนี้เลย นี่คือเข้าโค้งนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ก็แบบ สวยอยู่นะครับ เวลาใส่ถืออย่างนี้ก็สวยนะครับ ก็เคสตัวนี้อย่างที่บอกไปครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับที่Apple Store นะครับ ใน Google นะครับ ก็ไป จัดกันได้นะครับ แต่ถามว่าสุดยอด ถามว่าผมทำส่วนตัวผมว่าดีไหมผมว่ามันดีนะครับ เพราะเคสใสแบบมันทำให้เราได้โชว์อะไรอย่างเงี้ยแบบเราเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยหยิบขึ้นมาแล้วแบบ โชว์ข้างหลังเป็นสีม่วงคนดูออกเอออันนี้สีม่วงเว้ยอะไรเงี้ยก็แบบ เออนี่ใช้ iPhone 14อะไรเงี้ยแต่ถามว่าส่วนตัว ถ้าเกิดเอาแบบสมมติเอาเคสดำๆใส่เงี้ยมันก็ปิดแบบปิดหมดเลยนะครับ ก็มองไม่เห็นอะไรข้างในเลยนะฮะ แต่ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะส่วนตัวผมชอบเคสใสมากกว่าพวกที่แบบเคสแบบมีสีปิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเคสของ iPhone 14 Pro นะครับ ก็ถ้า ใครชอบนะครับ ก็หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับ iPhone 14 Pro ก็ ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับสำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ